สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ วันนี้มียางแผ่นแตะ 10 บาทต่อกิโล70 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC 100% DRC ไม่ต่ำกว่า 35%นะคะ ขออภัยด้วย ประจำวันที่ 29 มกราคม 2567 ค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 64 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มมาจากวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ประมาณไม่ใช่ประมาณนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมา 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3%ราคากลางวันนี้ 65 บาท 48 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 98 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนเนี่ยนะคะ ตัวตึงตัวตึงเลย ราคากลางวันนี้ 70 บาท 43 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 81 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายดียางก้อนถ้วย DRC 100%นะคะ ราคากลางวันนี้ 51 บาทค่ะ ซึ่งก็ลดลงนะคะสำหรับยางก้อนถ้วยลดลง 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ลดลงจากวันศุกร์ที่แล้วนะคะ โดยภาพรวมยาง 4 ชนิดปรับเพิ่มขึ้น 3 ชนิด ลดลง 1 ชนิดก็คือยางก้อนถ้วยนั่นเองนะคะ